จากสัปดาห์ที่แล้วที่คุณหรีดกับพี่รถเมย์ได้ไปชิม Afternoon Tea Set ชุดใหญ่มา ยังไม่ทันจะย่อยเลย คุณหรีดก็พามาต่อกันที่ร้านนี้ครับ
ไหนๆเราก็มาพารากอน
ค่ะ
มันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งรถเมล์ขาไม่มีขายที่อื่นนอกจากพารากอน
อืม
รู้จักทรัฟเฟิลไหม
รู้จักทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลทานกับอะไร
ปกติทานกับสปาเกตตี้หรืออาหารอิตาเลียน
แต่ว่าที่นี่ทรัฟเฟิลเป็นไอศครีมทรัฟเฟิล
เนี่ยไม่เคยชิมที่ไหนมาก่อน
เห็ดทรัฟเฟิลอ่ะโอ้โหหรีดเคยไปเจอซื้อนะกิโลเป็นแสนๆนะคะเห็ดทรัฟเฟิลขอบอกเลยนะคะ
ใช่ใช่
เอาล่ะ มาทำความรู้จักกับเห็ดทรัฟเฟิลกันหน่อยดีกว่า เห็ดทรัฟเฟิลเป็นเห็ดชนิดหนึ่งในกลุ่มเห็ดรา มีรสจัด และมีกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งในเมนูอาหารตะวันตก โดยเฉพาะอาหารฝรั่งเศส ทรัฟเฟิลถือเป็นสุดยอดของอาหารประเภทเครื่องปรุง ได้รับฉายาเป็น Diamond of the Kitchen และเป็นที่นิยมในหมู่ชาวฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก
นี่เห็ดทรัฟเฟิลอันนี้คือ white and black truffle เยอะมาก so หอม
เห็ดทรัฟเฟิลมีทั้งชนิดสีขาวและดำ พบได้ที่เมืองอัลบา ประเทศอิตาลี และฝรั่งเศสกับเยอรมัน โดยวิธีการหาของมันนั้นจะต้องใช้สุนัขในการค้นหา เพราะว่าสุนัขเนี่ยจะได้กลิ่นของเห็ดเร็วมากๆ อย่างไรก็ดี การบริโภคทรัฟเฟิลมีเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูง โดยเห็ดที่มีราคาแพงมาก ราคาในท้องตลาดเนี่ยต่อกิโลกรัมเนี่ยอาจจะสูงถึง 300,000 บาทกันเลยทีเดียว แพงสุดๆ
นี่ริซอตโต้
แถมเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเป็นเห็ดที่คุณหรีดชอบมากๆ
lobster
เรียกว่าโปรดปรานเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียวล่ะ
และที่นี่เลยชื่อร้านอาจจะอ่านยากนิดหน่อยนะคะ
ไหนคะ
AZABU SABO
โอ้
โตเกียว Japan และนี่คือเจ้าของสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ โอ้มาจากฮอกไกโด
จุดเด่นจุดเด่น
ก็คือว่าของเราเนี่ยเป็นแฟรนไชส์มาจากญี่ปุ่น
อืม
นะฮะไอติมทุกอันเนี่ยเรามีส่วนผสมของนมฮอกไกโดแท้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จุดเด่นของเราคือ less chemical
โอ้
คือเราไม่แต่งสีไม่เติมกลิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสีของไอศครีมเนี่ยก็คือสีของวัตถุดิบล้วน
ธรรมชาติ
แล้วมันไม่ใช่เป็นไอศครีมที่เรารู้จักหรือว่าไอติม
ๆใช่ ค่ะ
no
เป็นเจลา
มันเป็นยัง
มันเป็นเจลาโ
โต้
อ๋อมีความหนึบหนึบนิด
ต
หนึบ
นึงหนืดหนืด
เรา ปกติเจลาโต้คนจะนึกถึงเจลาโต้อิตาลี
ใช
ใช่
แต่อัน่นี้เราเป็นเจลาโต้สไตล์ญี่ปุ่นลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบมากสุดคือรสชาเรามีชาประมาณ6-7ชนิด
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มี รสพิเศษสำหรับที่สาขาสยามพารากอนก็คือรสทรัฟเฟิล
หรีดเชื่อว่าทุกคนได้ยินคำว่าทรัฟเฟิลปั๊บกลิ่นมาเลย
จริง
เพราะมันหอมมาทะลุกล้องไปเลยแต่ว่าเราจะรู้จักมากกว่านั้นคือชาเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไป
ๆต้องลองแล้วล่ะค่ะ
เข้าละไปชิมกันอยู่หน้าตู้นี้เลยเนี่ย
ได้
มาทีละมัทฉะเลย
ไหนหนูขอแอบดูหน่อย
อันนี้คือมัทฉะเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ
เบอร์หนึ่ง number one มัทฉะดูสีก่อน
อืม อร่อยมากเลยมันนุ่มหอมแบบ
นั่นแค่เบอร์หนึ่งนะ อันนี้เขียวเบอร์หนึ่ง อันนี้เขียวเบอร์สอง
อือหือ
หรือชอบเบอร์สอง
แต่จริงๆเบอร์สองหนูก็ชอบเบอร์สอง
ช่างกล้อง พวกเราชอบเบอร์สอง แต่เราให้เธอเบอร์หนึ่ง เขาจะได้แบบว่าของเขา elementary kindergarten
ใช่ เริ่มก่อนเริ่ม
ของเรามัน advanced แล้ว
ใช่เราต้องเริ่มก่อน
แม่ถูกใจกันทั้งสองคนแบบนี้ คนรักชาเขียวห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
ต่อไป
อันนี้เป็นเกมไมชะ
เกนไมฉะที่มาจาก
ซึ่ง ไม่ค่อย
ข้าวคั่ว
ใช่ค่ะไม่ค่อยมีคนทำ
โอ้มีเคยกินแต่ชาข้าวแต่ไม่เคยเป็นไอศครีมชาข้าวแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เนี่ย
เกนไมเกนไม
ตามร้านขาย ซูชิเขาจะเสิร์ฟเป็นชาข้าวใช่
เขาจะเสิร์ฟชานี้
อ๋อ
เป็นการแก้เลี่ยนที่ดี
ชาข้าวเกนไมฉะ
อือหือ ชอบอันนี้
รถเมย์เมื่อกี้ชอบเบอร์สองตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว
อันนี้มีความหวานกว่าแต่มันหอม
มันหอม
โอเคขอโทษนะฮะไม่ใช่ข้าวแบบอะไรนะทุ่งกุลาร้องไห้
โอ้ยพี่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
อันนี้มาจาก
อันนี้ import from
อันนี้ ข้าวมาจากเมือง
import
Japan
ไหนล่ะ
ญี่ปุ่นเลย
import มาจากญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ไปแล้วสามชาแล้วนะ
แล้ว
อืม
ต่ออันนี้ชาไหม้ละเพราะสีมันไหม้แล้วเนี่ย
ถ้าฟังนะคะ อันนี้คั่วไหม้
เจ๋งอะไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยอะ
อะไรนะชื่อ
โฮจิจะค่ะ
โฮจิชะท่องไป
น้องไม่นะ
ถ้าเกิดท่องมาให้เราหมดเลยเนี่ยเรามีรางวัลนะ
อืมมีของแจกเหรอคะ
แต่ว่าเราสองคนยังท่องไม่ได้เลย
อันนี้ก็อร่อย
มันจะมีความขม
มีความขมเบาๆแต่ไม่รู้สึกเยอะแต่มีหอม
และกลิ่นจะขึ้นจมูก
ผ่านไปแล้วหนึ่งสองสามสี่
สี่
สี่ละไป
ค่ะ
ชาที่ห้า
อันนี้จะเป็น
อะไรล่ะ
คินาโกะมัทฉะ
คินาโกะมัทฉะ
ยากยากยากทุกอัน
สีประมาณนี้ใกล้เคียงกับสีเบอร์หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเราใส่ผงถั่วเหลืองลงไปด้วย
อ๋อ
หอมหอม อันนี้ก็อร่อยค่ะ
คือท่านที่ชอบทานขนมญี่ปุ่น
จะชอบแบบนี้
จะชอบแบบนี้
โอ้โห Imperial Tea แค่ชื่อก็หรูหราพรีเมียมสุดๆแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงกันนะ
อันนี้คือ Imperial Tea
อ๋อเป็นการผสมผสานระหว่างถั่วชาแดงกับผสมชาเขียว
กับชาเขียวใช่ค่ะอันนี้มี
Imperial
ที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียวญี่ปุ่นยังไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
AZABU SABO มีกี่สาขา
ตอนนี้เรามี4สาขา
อุ้ย
ที่ไหนบ้างจ๊ะ
มีที่นี่นะคะสยามพารากอน
สยามพารากอน
ไอคอนสยาม
ค่ะ
อืม
เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็สาขาอีกที่หนึ่งอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เอาเซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวไปตรงไหนก็ได้ซื้อกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ซื้อกลับบ้านได้นะตอนนี้เขาเริ่มเตรียม packaging
แพ็คกลับยังไงอะคะ
เราจะมีแพ็กเกจใหญ่นะคะสำหรับท่านที่อยากซื้อกลับบ้านจะเป็นถ้วย16
แล้ว
ออนซ์
อ๋อ
ที่นี่ค่ะพอดีที่เนี่ยตู้มันเล็ก
ไม่ใช่
ก็คือมีได้แค่18รสชาติ
ค่ะ
และจริงๆมีกี่รสชาติ
เรามีประมาณ40กว่ารสชาติค่ะ
ฮะ
40 รสชาติคุณทานทั้งเดือนคุณก็ยังไม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
ตาย
แล้วเรา
คุณต้องทานกันไปเรื่อยๆ
แล้ว
สิ่งที่เราอยากจะ ในรูปแบบช็อกโกแลตของเราก็ลูกค้าก็ชอบ
ช็อกโกแลตเยอะเลยใช่ไหมคะ
อ๋อนี่เขาขายช็อกโกแลตเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เลิศสุดคือ
มี อันนี้ dark ช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกค่ะ
Dark Choc
เป็นช็อกโกแลตเบลเยียมนะคะ
ดูหน้าตาก่อนเพราะเขาจะเป็นปลื้มกับช็อกโกแลตมาก
อืม อร่อย อ่ะมาหนูกินให้ <laughs> หนูชอบมาก
อันนี้คือเป็นช็อกโอริโอ
นี่ไงคุณหรีด
โอริโอ
เข้มข้น น้องๆน้องๆกับ
มันอ้วนบวกอ้วนนะลองคิดดู
อุ้ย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  ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วนไม่รู้สึกไม่รู้สึกค่ะ
แต่ที่เรามาที่นี่เราจะต้องรับประทานทรัฟเฟิลไอศครีมทรัฟเฟิลปกติแล้วจริงๆทุกอย่างอร่อยหมดมานี่ก็เดินทานไปเรื่อยๆเพราะเขามี double cone หน้าตาโคนหน้าตาโคน
อันนี้จะเป็น single cone
อ่าฮะ
อันนี้เป็น double cone
อ๋อ double จะเป็นแบบนี
อ๋อนี่คือ double cone อ้ย่างนี้
ค่ะ คือไซส์จะต่างกันนิดนึงก็คือจริงๆโคนของเราเนี่ยเป็นโคนที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
ไม่ได้ทำเองนะจ๊ะอันนี้ import
ไม่ได้ทำในไทย คนมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มีความอร่อย
อืมอืม
นะครับ
เราตอนนี้เราจะไปทรัฟเฟิลแล้ว
ทรัฟเฟิลดีกว่ามา
ไป ดูไปนั่งโต๊ะเลยทรัฟเฟิล
เชิญที่โต๊ะเลย
โอ้
ว้าว
เห็นครัวซองอย่างเดียวก็ปลื้มแล้วนะ
รสที่ชอบทานครัวซอง
From New Zealand เพราะว่านมเนยเขาดี
อู้
เป็นยังไงคะรถเมย์
หอมมาก
เราใช้ black truffle
มองทรัฟเฟิลก่อน truffle and truffle เราต้องทานแบบเด็กๆยังไม่ตักทรัฟเฟิลแล้วเอานี่ของดีเก็บไว้หลังสุด
ใช่ใช่ แล้วต้องทานคู่กับครัวซองอย่างนี้เหรอคะ
จะเป็น good combination
จริงเหรอ มันเป็นนมนมเป็นแบบไอศครีมนมแต่แบบมีกลิ่นทรัฟเฟิล
ลอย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 
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกสำคัญคือว่าของเราเนี่ย after taste เราประมาณ 30 นาที
ใช่กลิ่นมันจะหอมอยู่ในปากกับจมูก
อย่างนี้เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงได้เลย
นี่
คือเราใส่
ทรัฟเฟิลกลืนเข้าไปตามเรา
ทรัฟเฟิลอยู่ในไอศครีมด้วย แล้วเราเอามาโปะข้างบนอีกชิ้นหนึ่งเพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านเป็นการ
อืม
confirm ว่าทรัฟเฟิลแท้
เราใส่เป็นทรัฟเฟิลอืม
นะคะ
สนนราคาเท่าไหร่ในเมื่อหลีดรู้ราคาของทรัฟเฟิล กิโลเป็นแสนเคยซื้อมาแล้วซื้อแบบประเภทที่แบบไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ไปสั่งนะเอา credit card รูดเข้าไปตายขึ้นรถแล้วคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยทำไมศูนย์มันเยอะขนาดนี้
อืม
เซตนี้นะคะ200 บาทค่ะ
เลิ
โอ๊ย
ศ
เราที่ทำเราไม่ได้ทำราคารุนแรงเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ย
ได้
ได้ลิ้ม
ได้ที่
ชิมเหมือนกัน
ลอง
ใช่ค่ะ
จากไอศครีมนมธรรมดาธรรมดา พอมีทรัฟเฟิลผสมเข้าไป คะแนนความหรูนี่คูณร้อยคูณพันเข้าไปเลยล่ะ สุดยอด
นี
อืม่
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า snow drink เรามีส่วนผสมของนมฮอกไกโดด้วย
อืม
นะคะเป็นส่วนประกอบรสนี้จะเป็นรสสาคูแคนตาลูป
อ่าสาคูแคนตาลู
อ๋อซากุแคนตาลูป
ป
ค่ะอันนี้จะเป็นรสมะพร้าวอัญชัน
มะพร้าวอัญชัน
อ๋อ
รักแม่
นะคะ
ฮะ
ที่สุด
รักแม่
รักแม่ที่สุด
รักแม่
ที่สุด
เราไม่จำเป็นต้องเดือนสิงหาคมเ
ที่สุด ค่ะ
เรารักทุกวัน
ดือนอะไรก็ได้เพราะเรารักแม่ทุกวัน
ใช่ ส่วนนี้จะเป็นรสชาเขียว
อ
ชาเขียวเบอร์หนึ่งหรือืเบอร์สอง
ม
อันนี้เข้มข้นกลางๆค่ะ
พระเมย์ชอบทุกมัทฉะเลย
<laughs> ชอบมากเลยอะเพราะว่าไม่เคยกินแบบนี้
แล้วก็ถ้าเป็นรสนมกับรสชาเขียวนะคะเราจะมีท็อปปิ้งให้เลือก
เห็นไหมมีท็อปปิ้ง้อีก
โอ
นะคะ
ท็อปปิ้งอะไรคะ
มันคือบิงซูผสมไอศครีมอ่ะ
คือเราจะสอนวิธีทานนะคะ อันแรกคือเปิดมาปุ๊บตักทานเลยค่ะ
ทานชิมแบบนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
รถเมย์ตักเลยอ่ะ
มันจะเป็นกึ่งน้ำแข็งใส แต่นวลกว่าคล้ายๆปิงซู
อืม เห็นไหม snow drink ไหม snow เลย
น้ำแข็งมันจะสดชื่นเนาะ
มันนวลอะไรเงี้ย อันนี้เป็นโฮจิชะนะคะ
อ๋อใส่โฮชิชา
อ๋อ
เรามีให้เลือกหลายแบบ ตอนนี้เลือกโฮจิชะให้นะคะ
ได้
พอราดโฮจิชะลงไปปุ๊บ
โฮชิชาคืออันที่มันไม่ไหม้
คั่วไหม้
นี่อ่ะหนูทางช้อนนี้
อืม
เปลี่ยนรสชาติแล้ว
เป็นยังไง
เปลี่ยนเลยอันนี้
แล้วพอดื่มไปตักทานไปสักพักหนึ่งอะนะคะ
ดูด
เปลี่ยนเป็นใช้หลอดดูด
อ๋อค่ะตอนแรกตักไปก่อนแล้ว
เออเห็นไหม
ใช
ได้อารมณ์อีก่แบบเลยอ่ะ
สักพัก จะเริ่มใช้หลอดดูด
ใช่ค่ะ ก็คือ enjoy ได้3รูปแบบ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากก็ไม่เคยทานอะไรแบบนี้มา
เห็นไหม
แล้วประเด็นหลักคือว่า
ก่อน
ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับ
และ
ให้เด็กทานได้
ที่สะดวกสบายหรือบอกเลยว่าซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านค่ะ ค่ะ
เก็บยังไง
เก็บในช่องฟรีซเลยค่ะ
นานเท่าไหร่
เก็บได้6เดือนค่ะ
ว้า
ว้าว
ว
6 เดือนอันนี้นะคะเลี้ยงแขกได้สบายเลยหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ออกมาก็หยิบออกมาอยากจะทานวันไหนก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะหยิบออกมาก่อน
และยิ่งนี่ไปถ่ายละครแม่เบี้ยเนี่ยนะมันร้อน
ค่ะ
ถือไปด้วย
เดี๋ยวรถเมล์จะหิ้วไปด้วย
เรียกค่ะ
มีทั้งหมดกี่รสชาติ
ตอนนี้เนี่ยเรามีเบสหลักก็คือเป็นนมกับชาเขียว
อือหือ
นมกับชาเขียว
นะคะและรสพวกนี้เนี่ยจะเป็น seasonal
อ๋อ
ว้าว
นะคะแล้ว
และน้องเขาบอกเลยว่าคุณจะไปทานไอศกรีมทัฟเฟิลที่อื่นสาขา ชื่อร้านของเขาแบบนี้ที่อื่นเขาก็ไม่ทำทำไมต้องขายเฉพาะที่พารากอน
เราอยากให้ความเป็นพรีเมียมให้กับพารากอน เราอาจจะปรับรูปแบบในการเสิร์ฟตัวทรัฟเฟิลด้วย
ว้า
โปรดติดตามตอนต่อไป
ว ต้องมาลอง
โปรดติดตามตอนต่อไปและนี่ก็เลยอยากจะพาน้องรถเมย์ได้มาชิมเป็นยังไงจ๊ะ
เลิศด่าชอบมากอันนี้จะบอกว่าไม่เคยชิมมาก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
เพราะเราเข้าใจในสมองเราตลอดเวลาว่าอ๋อชาคงมีแค่นี้เราไม่เคยแบบรู้ว่าจะเอามาทำเป็นรูปแบบไอศครีมได้แบบหลาก
มาก
ค่ะ
หลายขนาดนี้
อืม
แล้วมันก็จะมีแบบรสชาติที่มันแตกต่างกันไปแต่อร่อยทุกอันเลยนะคะต้องมาลองชิมดู
อืม จ้ะ
อันนี้ก็แบบเป็นไอเดียที่เข้าใจได้อันนี้ที่ญี่ปุ่นไม่มีอันนี้
ไม่มี
ไม่ม
อันนี้คือีทำเฉพาะของที่ร้านที่เมือง
ในเมืองไทย
Thailand Thailand only
ไทย ดีมากดีมากมาลองมาลอง
ภูมิใจนะ proudly present นะจ๊ะ
ค่ะ
ติดตามกับพวกเราวันนี้ยังไม่ได้พา รถเมล์ไปช้อปปิ้งเลย
<laughs>
อิ่มอร่อยอยู่กับท้องนี่แหละนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์ให้เราหน่อยนะจ๊ะแล้วก็กดแชร์ด้วย
Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ